เกิบครับเกิบมาซื้อเกิบเร็วเกิบราคาถูกๆครับส่งตรงจากอีสาน
รองเท้าคู่นี้คู่ละกี่บาทครับ
อุ้ยคู่นี้นะครับเด้อคู่นี้ limited edition คู่ละ100เอ้ยไม่ใช่คู่ละ200เอ้ยไม่ใช่คู่ละ1,000
อ๋อครับแท้ไหมเนี่ยครับ
ของแท้ครับเกียรติเอ
เหรอครับ
สนใจป่ะครับ
สนใจครับเอาคู่นะครับ
สนใจ
สแกนนะครับ
สแกนจ่ายได้ครับผม
ได้ครับ
เอาสแกน
หมดแล้วครับ
โอเคครับใส่ถุงป่ะครับ
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
นี่มันซื้อของปลอมกูไปแล้ว เสร็จ
โอ้ ได้เกิบมาจากไหนนี่
ได้มือจากร้านขายเมื่อกี้ครับ
จักบาท
2,000ครับ
โอ้ ของปลอมปะ
เอารองเท้ากู
เฮ้ย
ช่วงนี้อยากได้รองเท้าจังเว้ย โอ้รองเท้าก็ขาดเนี่ย
เกือบครับเกือบ
แถวนี้มีรองเท้าไหมวะ
เกือบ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  ครับราคาถึกถึก
เฮ้ย พอดีเลยว่ะ
ครับเบิ่งได้ครับเบิ่งได้ราคาถึกถึกเลย
โอ้ สวยเนี่ยลุงของแท้ไหมเนี่ย
สนใจคู่นี้ป่ะครับ
ของแท้ไหมครับเนี่ย
ของแท้ครับเกียรติเอส่งตรงจากอีสานโดยตรง
เฮ้ยอันนี้ร้านเปิดใหม่เหรอครับ
เมียนครับผม
โอ้
เพิ่งมาเปิดได้มือแรกครับได้ไปแล้วคู่หนึ่ง2,000 บาทอันนี้ผมจะขายให้ถึกๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมมันดูไม่เหมือนของแท้เลยครับลุงเนี่ย
ครับ โอ้ของแท้ผมรับมาที่นี่จากอีสานนี่คู่ละ2,000ถ้าเจ้าสิเอานี่ผมขายให้ได้1,000 บาท
เดี๋ยวผมงั้นผมขอดูได้ไหม
ได้ครับตามสบาย
ถ้าปลอมนี่คุณโดนนะ
ว่าเป็นหยังครับตามสบายมากครับ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่มันของปลอมนี่หว่า เฮ้ยไอ้ลุงนี่มึง ของแท้หรือของปลอมเนี่ย
ของแท้
เอาดีๆนะเว้ย
ของแท้ครับ
โดนนะเนี่ย
เอ้ยไดโนเสาร์บินได้ กูบ่น่าเฮ็ดจังซั่นเลย กูต้องมาอยู่อย่างจังซี่ดิเอ้ยกูติดคุกตั้งโดนกูออกบ่ได้
นี่เราได้ขวดน้ำมาฟรี จากร้านแอดฟิล The Water of Ocean
มันอยู่ตรงนั้นแหละครับผมเห็นมันอยู่
อยู่ไหนครับ ในเหรอครับ
อยู่ห้องนั้น
ได้
เราได้ขวดน้ำมาแล้ว
เราได้ขอน้ำมา
เสียงอะไรวะ
อยู่ในนั้นเหรอครับ
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
ครับ
เสียงอะไรมัน
เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง ของไหนวะไอ้สัตว์ หยุดครับหยุดหยุด หยุดเดี๋ยวไอ้
สุดท้ายก็จบแบบนี้นี่เองนะ
กูต้องมาอยู่อย่างตรงนี้
กูบาดัก กูบาดักก็บ่อยตามมันเลย
กูบ่ได้
ลุงแห่งยืน ขายรองเท้า ชายแปลกหน้า มองไม่ทัน ใส่แล้ววิ่งไปคิดว่าโอเค แต่ลุงคิดในใจ แกโดนหลอกแล้ว